วันนี้มีน้ำอะไรมานำเสนอคะ
น้ำกลิ่นโซจู
ว่าอะไรอ่ะ
ตันซันชู ของอิชิตัน
เออ soju bomb เอ็ม
เออ ใช่เลยอ่ะ กินเบียร์
เหรอ เฮ้ยกลิ่นใช่มากเลยอ่ะกลิ่นเหมือนโซจูเลยอ่ะ
เหมือนเบียร์
เหมือนเบียร์เลย
เหมือนเบียร์เลย
เบียร์แต่ไม่มีแอลกอฮอล์
นี่แกผม
แล้วก็เป็น soju bomb ด้วย โซจูโยเกิร์ต
ทันซู
และดมก่อนดมก่อน
โยเกิร์ต
ไหนดมมั่งขอดมมั่งขอดม
อะไรวะ
โอ้ยกินโยเกิร์ต
โยเกิร์ตซาซา
ฟันธงว่าอันเนี้ยตื่นเต้นมากว่ามันเหมือนกับการกินแอลกอฮอล์แต่ไม่เป็นแอลกอฮอล์นี่กลิ่นกลิ่นโซจูไม่ออกเท่าไหร่กลิ่นไอเนี้ยโอ้ยคือเลยอะเผลอๆนึกว่านั่งกระดึบโซจูอยู่ที่โคเรีย